ครับ
เขารีบดึงล่มมัน
บินสามล้อครับ โตนี่โต ไปครับสามล้อ คนนั่งไม่มีครับคนบังคับไม่มีครับ คนบังคับอยู่นี่ ตีควงครับ ฮัลแล้วอยู่กิ่งไม้ <laughs> ไปต่อได้
โดนด้วย ร้อน
เลี้ยวกลับมา
พัดรถนะพ่อ
ผ่านหน้าครับ สามล้อผ่านหน้าครับโป๊ะ โอ้ ยอดไม้ครับยอดไม้ยอดไม้ยอดไม้
พัดพ่อลงพ่อ
โอเคครับลงปลอดภัยครับสามล้อ